สุดท้ายครับสำหรับชาวมีนครับ ดวง หรือไพ่ในช่วงนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณครับ เริ่มต้นกันด้วยไพ่ใบแรกคือไพ่ปีจอ ไพ่ใบที่สองคือขันตินะครับไพ่ใบที่สามคือ ปีฉลูครับ ผมเห็นแล้วผมรู้เลย ช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามอ่ะมันต้องไปอิงกับคำว่าการรอคอยและเวลาอยู่ตลอด สิ่งที่เราคาดหวังว่าอยากจะให้มันสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จได้ง่ายดายขนาดนั้นครับ แต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จ แต่มันต้องใช้เวลาเราจะไปรีบร้อนไม่ได้เลย บางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้เราตัวเองผ่านพ้นปัญหาอะไรบางอย่างไปให้ได้อะมันไม่ใช่แค่เราต้องไปลงมือทำเอ้ยไปทำอันนู้นอันนี้อันนั้น แล้วมันจะสมหวังภายในทันที มันจะเคลียร์ปัญหาได้ภายในทันที มันไม่ใช่ มันยังต้องรอเวลาอยู่ มันต้องค่อยเป็นค่อยไปอยู่ครับ เออ ช่วงนี้ มันเลยไม่แปลกที่เราจะรู้สึกว่ามันต้องเหนื่อย มันต้องทำอะไรด้วยความเหมือนแบบความอดทนอยู่เหมือนกัน แต่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคุณน่ะรู้ถึงเหตุการณ์ บางทีมันไม่ได้เป็นการรู้แบบ เอ้ย เรารู้อันนี้ แต่เราเซนส์ได้ เราสัมผัสได้ว่า เอ้ย มันน่าจะเป็นประมาณเนี้ย แล้วเราเอาตัวรอดจากสถานการณ์ได้อยู่เสมอนะเพราะฉะนั้น คนที่เกิดมีนช่วงนี้คุณเซนส์ไวมากนะครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องไปเห็นเห็นผีเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ แต่คือคาดเดาสถานการณ์ได้ อ่านใจคนได้นะครับ แล้วมันส่งผลดีกับตัวของเรานั่นเอง แล้วก็คำแนะนำอีกอย่างคือนี่ครับ ให้เรารู้จักที่จะใช้คำพูดที่ดีเหมือนคนเกิดปีฉลู มีวาทศิลป์ที่ดี แล้วก็อดทนให้ได้เหมือนวัวนะครับ เอ่อจะใช้คำว่าอดทนให้เหมือนวัวเหมือนควาย ก็ มันก็ประมาณนั้นแหละ คือมันต้องอดทน มันต้องใจเย็น มันต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วความสำเร็จมันจะค่อยๆกระเตื้องนะครับ เราจะค่อยๆกระเตื้องไปหาความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นอดทน นะครับ แล้วเราจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ นั่นเอง ขอให้คุณ ชาวมีนทั้งหลายเจอกับสิ่งที่ดี เจอกับความสุขความเจริญเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ประมาณนี้ครับ